เฮ้ยพี่ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ พี่ใจเย็นๆฟังหนูก่อนพี่ ว้ายพี่ มันไม่ใช่แบบนั้นนะ พี่ใจเย็นๆฟังหนูก่อนพี่ พี่ฟังหนูก่อนนะหนูอธิบายได้ พี่ฟังหนูก่อนนะ พี่ใจเย็นๆมันไม่ใช่แบบนั้น พี่ คุณพ่อคุณแม่ พี่กลับไปก่อนนะ
โอเคโอเค
คุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
นี่หล่อนไปไหนมา กลับบ้านดึกจัง ถ้วยชามไม่รู้จักล้าง
อืม
บ้านช่องไม่รู้จักกวาด
ใช่
ทำตัวอย่างกับไม่มีผัว
ขอโทษค่ะ
ดู ดูมัน ไม่รู้จักสำนึก เป็นเมียลูกเราได้ยังไง
นั่นน่ะสิแม่ อย่างเงี้ยจะปล่อยให้ เป็นแบบนี้ไม่ได้เลยนะแม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะจัดการเธอวันนี้แหละ
ลูกเราจะต้องรู้เลยนะ ไม่ไหวจริงๆ เออ
ฮัลโหลลูก
สวัสดีครับแม่
ว่างคุยกับแม่ไหม
ว่าไงครับผมเพิ่งทำงานเสร็จ ว่างครับว่างครับ
ลูกเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
สบายดีครับแม่
อืม แล้วเมียของลูกล่ะเป็นไงบ้าง
อืมแพทเขาก็น่าจะสบายดีนะครับ ทำไมเหรอครับแม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ลูกได้คุยกับเธอบ้างหรือเปล่า
ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันนะครับแพทเขาบอกผมว่าเขาทำงานยุ่งมาก
หรอแล้วเขาทำงานอะไรล่ะลูก
เขาบอกผมว่าเขาขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดนะครับ
แล้วทุกเดือนน่ะลูกได้ส่งเงินให้เขาใช้ไหม
ส่งครับแม่ผมก็ส่งไปทุกเดือนแหละครับแม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
อืม พอดีแม่เห็นแพทเที่ยวเมากลับบ้านทุกคืน แล้วล่าสุดอ่ะ
อืม
แม่ก็เห็นเขาเอาผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้มาบ้านด้วย อย่าไว้ใจเขานะลูก
หา
แม่กลัวลูกจะเสียใจทีหลัง
อืม แม่อาจจะเป็นเพื่อนเขาก็ได้มั้งครับแม่อย่าคิดมากนะ
แล้วเรื่องที่เมากลับบ้านดึกล่ะ
ก็ปกติแหละครับทำงานเหนื่อยๆมันก็ต้องมีสังสรรค์บ้างแหละครับ
แสดงว่าที่แม่เล่าให้ฟังเนี่ยลูกไม่เชื่อแม่ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้นครับแม่ งั้นเอาเป็นว่าผมจะเช็คเรื่องนี้นะ แต่แพทเขาไม่เป็นแบบนั้นหรอกครับแม่ เชื่อผมเถอะ
อืมแม่เชื่อลูกก็ได้แต่ลูกต้องห้าสิบห้าสิบนะ แม่เป็นห่วงลูกนะ
ครับแม่ แค่นี้นะครับ ผมจะอาบน้ำพักผ่อนละ เหนื่อยมากเลย รักแม่นะครับ
รักลูกจ้ะดูแลตัวเองนะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้ะ
อ๋อฮัลโหลเธอ เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่เห็นรับสายและตอบแชทเราเลย
ก็คนมันไม่ว่าง ทำงานอยู่ คนทำงานเหนื่อยๆมันก็ต้องอยากพักผ่อนปะ
เออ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 งั้นเราไม่กวนละเราคิดถึงเธอนะ แค่นี้แหละ
ฮัลโหลเพื่อนสวัสดี
เฮ้ยมึง กูขอยืมอุปกรณ์ช่างหน่อยว่ะ ของกูไม่มี
อ้าวเหรอ เออเออเดี๋ยวกูโทรบอกเมียกูให้
เออเออเร็วๆนะ กูรีบ
โอเคแป๊บ ฮัลโหลเพื่อน
เออ
คืองี้ว่ะเมียกูไม่รับสายว่ะ สงสัยมันยังไม่ตื่น เอางี้มึงไปที่บ้านกูเลย เดี๋ยวแพท เขาหาให้
เออเออเอองั้นเดี๋ยวกูไปบ้านมึงนะ ขอบใจว่ะเพื่อน
เออเออกูทำงานละ เฮ้ยเพื่อนมีอะไรวะมึงโทรมาทำไมอีก แพทไม่อยู่บ้านเหรอ
อยู่อยู่เมียมึงอะอยู่อยู่บ้านอะ
อ้าวแล้วมึงโทรมาทำไม หาไม่เจอเหรอ
เปล่า กูยังไม่ได้หาเลย
เอ้าไอ้นี่ แล้วมึงโทรมาทำไม กูทำงาน เมียกูก็อยู่บ้านมึงก็ถามเอาดี
เมียมึงอะอยู่บ้านเว้ย แต่ไม่ได้อยู่คนเดียว
เออ เพื่อนมาบ้านเหรอ อายสาวเหรอมึงอ่ะ
กูว่าไม่ใช่ว่ะเพื่อน มันยังไงยังไงอยู่วะ
เอาไอ้นี่ ไม่ใช่เพื่อนแล้วใครวะ
กูเห็นเมียมึง นัวเนียกับผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้เว้ยอยู่ในห้องมึงอะ
เออ
มึงไม่ต้องเชื่อกูก็ได้นะ แต่กูอะอยากให้มึงมาจับผิดมันเองว่ะ กูไม่อยากให้มึงอะเป็นควายไอ้เหี้ย
เอา
แค่นี้นะเว้ย
เออเออเออเพื่อนขอบใจว่ะ
เฮ้ยพี่ มันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่ใจเย็นๆฟังหนูก่อนพี่ พี่ เฮ้ยพี่ มันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่ใจเย็นๆฟังหนูก่อนพี่ พี่ฟังหนูก่อนนะหนูอธิบายได้ พี่ฟังหนูก่อนนะพี่ใจเย็นๆมันไม่ใช่แบบนั้นพี่ พี่ใจเย็นๆฟังหนูก่อนมันไม่ใช่แบบนั้น
แล้วมันแบบไหนเหรอแพท เธอจะโกหกอะไรเราอีกในเมื่อหลักฐานมันทนโทษอยู่แบบเนี้ย
ใจเย็นๆหนูอธิบายได้
นี่ ใครมันจะไปเชื่อเธอจะบอกว่าเธอไม่รู้จักมันใช่ไหม
ไม่รู้จักจริงๆหนูไม่รู้จักเขาจริงๆนะ
เฮ้ยแล้วใครมันจะไปเชื่อ ปล่อย แพท อะไรเนี่ย ปากเธอบอกไม่รู้จักไม่รู้จัก แต่ดัน แต่พี่ดันมาเจอเธออยู่กับมันที่ห้องของเราที่บ้านของเราเนี่ยนะ รู้ไหม ทั้งเพื่อนสนิทพี่ ทั้งแม่พี่ โทรมาเตือนพี่เรื่องของแพทเนี่ย แต่พี่ก็ไม่เชื่อ พี่ก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำงาน ทำงอกงอกงอก ส่งเงินมาให้เธอใช้เนี่ย แล้วเธอก็เอาเงินที่พี่ส่งมาให้เนี่ย มาเสพสุขกับไอ้เนี่ยเหรอ มันใช่เหรอแพท ไม่คิดเลยว่าสันดานเธอจะเป็นแบบนี้ เสียแรงจริงๆ เอางี้ เดี๋ยวเธอกับ ผู้ชายใหม่ของเธอ ออกไปจากตรงนี้เถอะ ย้ายคอมอยู่ด้วยกันเลยดีไหม
พี่ใจเย็นหนูอธิบายได้
ไม่ยงไม่เย็นมันแล้วแพท
พี่ใจเย็นฟังหนูก่อนนะหนูอธิบายได้จริงๆ
เอาละพวกมึงย้ายกันออกไปเลยง่ายดี
ก็ได้วะ ไม่อยากอยู่กับมึงนักหรอกผู้ชายห่วย
อืม
จนก็จน
อืม
ทำงานหาเงินก็ไม่พอกูใช้อนาคตก็ไม่มี
อืม
ไปพี่
อ้าวหนูแพท จะย้ายของไปไหนหรอ เอ๊ะ หรือว่าถูกไล่ออกจากบ้าน โอ้ยถ้าจะไปรู้สึกว่าสร้อยเส้นนี้ของลูกชายฉัน ไปแต่ตัว อ้าวลูก เป็นอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมดูสีหน้าไม่ดีเลย มีอะไรบอกแม่ได้นะ
อืม ไม่มีอะไรหรอกครับ
แต่แม่ก็พอจะเดาได้ ช่างมันเถอะ แค่ผู้หญิงชั่วๆคนเดียว ปล่อยมันไป เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีในชีวิตของตัวเอง ปล่อยผ่าน สักวันหนึ่ง เดี๋ยวก็จะมีผู้หญิงที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ซื่อสัตย์แล้วก็รักลูก เหมือนที่แม่กับพ่อรัก เริ่มต้นใหม่ แล้วเราจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ต้องคิดมาก
พี่ไหนๆฉันก็เลิกกับผัวแล้วอ่ะฉันมาอยู่กับพี่เลยนะ
อืมจะดีเหรอ ถ้าอยู่ได้ก็ลองดูสิ
ทำไมจะอยู่ไม่ได้ก็เรารักกันไม่ใช่เหรอ
อืมเธอนี่ มันช่างน่าจริง
นี่ใครอ่ะน้องสาวพี่เหรอ
เนี่ย เนยเมียพี่เอง
อ้าวพี่มีเมียแล้วเหรอทำไมพี่ไม่เคยบอกฉันเลยอ่ะ
อ้าวขนาดเธอมีผัวแล้วอ่ะ เธอยังไม่เคยบอกฉันสักคำแล้วเธอมีสิทธิ์อะไรที่ฉันต้องบอกเธอด้วย
เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ย แล้วนี่ใครอ่ะ
อย่าบอกนะว่านี่ก็เมียพี่อีกคนหนึ่งอ่ะ
ใช่ เนี่ยเมย์เมียพี่เอง ทำไมแล้วไม่ได้เหรอ แล้วไม่ได้ก็ออกไปเชิญ
ผู้ชายเขาไล่แล้วยังไม่ไปอีกมันจะมาด้าด้านอยู่อีก ไปสิ ไป
ไปก็ได้
กระจอกมาก
ล่วง